สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำหลักสูตรดีๆของทาง Top Pro ค่ะ ก็คือหลักสูตรงานบริหารทรัพยากรมนุษย์มือใหม่ เพื่อก้าวสู่ เอช อาร์ มืออาชีพ HR for เอช อาร์ Professional หากคุณกำลังเริ่มต้นในสายงาน เอช อาร์ หรือต้องการพัฒนาตนเองเพื่อเป็น เอช อาร์ มืออาชีพ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ การพัฒนาทักษะต่างๆอยู่เสมอ ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้น เพื่อให้สามารถตอบสนองกระบวนการการทำงาน และแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบัน หลักสูตรนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่เป็น เอช อาร์ มือใหม่ สามารถก้าวสู่การเป็น เอช อาร์ มืออาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหัวข้อการบรรยายมีดังต่อไปนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง บริบทโลกยุคหลัง VUCA World หัวข้อที่ สอง อุตสาหกรรม หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ หัวข้อที่ สาม การตลาด หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ หัวข้อที่ สี่ ประเทศไทย หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ หัวข้อที่ ห้า เอช อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ หัวข้อที่ หก การสร้างและพัฒนา Soft Skill ที่เหนือกว่า เอ ไอ and Robot หัวข้อที่ เจ็ด การเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของ เอช อาร์ ยุคใหม่ หัวข้อที่ แปด Talent Wall สู่แนวคิดในการสรรหาพนักงานยุคใหม่ หัวข้อที่ เก้า การดูแลรักษาพนักงานและการสร้าง Engagement หัวข้อที่ สิบ กลยุทธ์และแผนปฏิบัติการของการจัดทำ เอช อาร์ Transformation หัวข้อที่ สิบเอ็ด ปัจจัยการเปลี่ยนแปลงการทำงานของ เอช อาร์ ให้สำเร็จ หัวข้อที่ สิบสอง ประเมินผลด้วยการทำแบบทดสอบหลังอบรม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านจะให้ความสนใจในหลักสูตรงานบริหารทรัพยากรมนุษย์มือใหม่ เพื่อก้าวสู่ เอช อาร์ มืออาชีพ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ